ครับเซลล์ต้นคนเดิมทาง YouTube นะครับ จากมิตซูพระนครสายใหม่นะครับผม คลิปนี้เป็นไงครับ จะนำเสนอนะครับแอตลีทขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวแอตลีทตัวเนี้ยคือผมเกริ่นนิดนึงว่าสิ่งที่ลูกค้าแต่งมานะครับ เดี๋ยวจะได้ดูกันว่าลูกค้าเขาแต่งช่วงล่างเป็นไงบ้างนะครับ ในส่วนของตัวแอดเดขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นระบบ full time ของเราก็คือตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ราคาพิเศษก็คือล้านสองแสนหกพันบาทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของตัวไททันขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรามีอยู่ณตอนนี้ของ Mitsubishi นะครับ ในส่วนของสิ่งที่ลูกค้าตกแต่งอ่ามาดูนะครับ คือสิ่งนี้ที่แถมให้กับคุณลูกค้าอ่าดูที่ข้างบนกันนะครับ ฝากระโปรง Kevlar เป็นไงครับดำเงาเข้ากับเทรนยุคใหม่นะครับ ถัดมานะครับ ตัวกระจังหน้าของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงา ตัดกับฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าก็จะมีในส่วนของคำว่า Mitsubishi เห็นไหมครับ ตัวนี้จะคือเป็นสเปคมาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ลงมาสำหรับออปชันของตัวนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเห็นไหมครับสองฝั่งอ่าตัวนี้คือเซ็นเซอร์หน้าเลย มีระบบเตือนกันชนแล้วก็ลงมาอีกก็คือเป็นกล้องนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกให้ก่อนนะเป็นกล้องรอบคันนะครับ เป็นรุ่นพิเศษรุ่นท็อปของเราเลยนะครับ ตามมาด้วยนะครับ หน้ารอนะครับลำบึกก็คือตัวนี้เป็นสเกิร์ตหูแดงของเรานะครับ สเกิร์ตตัวนี้ก็คือเวลากลางคืนเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี นะฮะจะมีเม็ดไฟ แอล อี ดี โชว์ให้ แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตเขาเรียกว่าสเกิร์ตหูแดงนะครับ สวยตัดเข้ากับตัวกระจังหน้าที่เป็น Advanced Dynamic Show ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นนิยามของตัว Mitsubishi นะครับ ลงมานะครับ ขออนุญาตนิดนึง ปรับขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับ ครอบไฟหน้า ตอนนี้เข้ากับเทรนสีขาวก็คือเป็นครอบไฟหน้าเป็นดำเงานะครับ ตรงนี้คือจัดให้ลูกค้าเต็มนะครับ เซลล์ต้นคนเดิมจัดให้เต็มเลยครับ ลูกค้าต้องการอะไรบอกผมได้นะครับ เป็นไงครับอ่า มาก็คือตัว C พูดยังไม่จบนะครับ หน้าเยอะมากหล่อมากของเราอ่าตัว C สีดำเงาเหมือนกันนะครับตัวนี้มาจากงาน แล้วก็ลงมาอีกนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ข้างหน้ามีสี่จุดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของครอบไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบไฟหรี่เป็นไงครับอ่านะฮะสวยมากนะครับ เป็นดำเงาเหมือนกัน ตัดกับสีขาวนะครับ ตัวนี้จะพาลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นไงครับ ซุ้มล้อนะครับดำเงาขนาดหกนิ้วนะครับอ่ามีเข็มหมุดด้วยนะครับผมเข้าเทนสวยครับ หล่อตัดสีขาวเหมือนกัน ที่ลืมไม่ได้พิเศษนะครับ ยางตัวนี้นะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ ขอบยี่สิบ สามศูนย์ห้า หน้าสามสามนะครับ ตัวนี้บอกให้เลยว่าแต่งพันดุเหมือนสายบอกว่าอเมริกันน่ะยุโรปอ่ะ ถามว่ามิตซูแต่งไททันสวยไหมสวยนะครับ แต่ต้องแต่งให้ถูกนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์ไหนบอกเสือต้นคนเดิมได้ เดี๋ยวจัดให้นะครับ บอกมาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ sub ตัวนี้เขาเรียกว่า sub tank นะครับ ปรับได้แปดระดับอ่านะครับ จะบอกให้ว่าขับนุ่มมากนะครับ ถึงแม้ว่ายกยกขึ้นประมาณสองนิ้วนะครับ บอกให้เลยว่าสวยนะครับ แล้วก็โช้คตัวนี้เขาเรียกว่าปรับได้แปดระดับด้วยกัน สถานการณ์ไหนของถนนนี้ปรับได้ครับ ลูกค้าชอบสไตล์แบบไหนอ่าเพราะว่าออฟรถของมิตซูนี่บอกให้เลยว่าเป็นขับเคลื่อนระบบแบบอ่าพาร์ทไทม์นะครับ ไม่ต้องห่วงอ่าจะเห็นได้ว่าโอ้โหโช้คขนาดใหญ่ มาที่อันนี้ครับ ปีกนกขนาดใหญ่เป็นไงครับ ใส่ปีกนกขนาดใหญ่ ถึงแม้ว่าใส่ยางขอบยี่สิบยางสามศูนย์ห้าหน้าสามสามบอกให้เลยครับ ขับสบายไม่มีคำว่ากินหน้ายาง ไม่มีคำว่าช่วงล่างเซ็ตให้แบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาได้นะครับ มาดูในส่วนของประตูนะครับ ตัวนี้กันศาสตร์นะครับ เป็นน้ำเงาเหมือนกันนะครับมีให้ทั้งสองบานเลย แล้วก็ตัวฝาเปิดเป็นไงครับ เข้าเทนครับอ่าเป็น เอฟ เอ็กซ์ สี่ เหมือน สี่ ดี สวยนะครับอ่ากันรอยนะที่เปิดฝาประตูอ่ามาดูตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้บอกให้เลยแต่งแล้วหล่อดุมันแล้วก็แต่งแล้วดูด้านข้างนี้บึกบึน เหมือนรถที่เป็นลุยแบบโหบอกให้เลยครับ เป็นไงครับกาบข้าง กลับข้างบอกนิดนึงครับว่าต้องเอาเป็นกลับข้างแบบดำด้าน อ่าดำด้านนะครับดำด้านนี้จะ คือถ้าเป็นเขาเรียกว่า ถ้าเป็นดำเงา ดำเงามันอาจจะ หวานไปนิดนึงแต่ว่าถ้าด้านข้างเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ ดำด้านเนี่ยสวย บอกกันเลยครับเซลล์ต้นคนเดิมบอกว่าสวย เข้ากันครับกับสีขาวตัดกันแล้วก็ในส่วนของ บันไดข้างนะฮะก็เป็นสีดำเงาที่มาจากโรงงานเลย ตัวนี้นะครับ สิ่งหนึ่งขาดไม่ได้อ่าหูช้างหูช้างเป็นดำเงา อ่านะครับหูช้างเป็นดำเงาแล้วก็มีในส่วนของกล้อง รอบคันตัวนี้ให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ บอกกันเลยว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่นพิเศษก็คือกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะครับของเราเป็นรุ่น ท็อป ของตัว Triton Athlete นะครับ เห็นไหมฮะกลับข้างจะมีให้ทั้งประตูบานหน้าแล้วก็บานหลังนะครับแมทเข้ากันครับครับบอกให้เลย สวย นะครับ ดุแข็งแกร่ง ผ่านลุยทุกอุปสรรคนะครับ มาดูข้างหลังนะครับในส่วนของ roll bar เออดำเงาครับ roll bar นี้มาจากโรงงานให้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับผม โรมาจากโรงงานให้สวยครับดำเงานะครับ สิ่งหนึ่งขาดไม่ได้นะครับลงมาคือ ฝาครอบถังน้ำมันนะครับ ยศฟอร์มไททันนะครับเป็นดำเงาเหมือนกันครับ แต่งให้สวยๆหล่อๆครับแล้วก็ ซุ้มล้อขนาดหกนิ้วดำเงาครับของ ล้อหลัง คือจะถามว่าแต่งรถแต่งไงก็ได้แต่ว่าแต่งยังไงให้มันสวย นะครับต้องเซลล์ต้นคนเดิมจัดให้นะครับ เป็นไงครับขนาดขอบยางยี่สิบยางสามศูนย์ห้าหน้าสามสามแม็กลายนี้สวยมาก นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นยาง เอ ที นะครับ สวยแล้วก็ในส่วนของ เห็นไหมครับโช้คข้างหลังเหมือนกันปรับได้แปดระดับบอกให้เลยครับว่า จัดใหญ่จัดหนักจัดเต็ม นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ด้านหลังนะครับเสร็จลูกค้ามาข้างหลังอ้า ตึ้ม ไงครับครอบฝาครอบไฟท้าย เป็นดำเงาเหมือนกัน นะครับ ตัดเข้ากับโลบา นะครับสวย แล้วก็ที่เปิด ฝาเห็นไหมครับเป็นดำเงาเหมือนกันครับแล้วก็มีกล้อง เวลาถอยคือมีกล้องหลังดูให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กล้องถอยหลังไม่พอ เซลต้นคนเดิมจัดให้อีกครับกล้องบันทึกหลังให้ด้วยครับ นี่เห็นไหมครับกล้องบันทึกหลังเวลาขับรถไปข้างหลัง ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีรถมาชนเนี้ยเปิดภาพดูได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของกันชนหลัง มีเซ็นเซอร์ให้ หมดเหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์ข้างหลังอีกสี่จุด ยังไงครับไมเวคคลีนดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อมีระบบ diff lock ให้ด้วยนะครับสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อของเราอ่า ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ เซลต้นคนเดิมนะครับ ใครจองหรือออกช่วง นี้อ่าพิเศษมาดูให้ครับตัวผ่อนแรงกระบะนี่เป็นไงครับ ไงครับตัวผ่อนแรงกระบะอ่านะฮะให้ดูให้ดูมีแถมไม่แถมครับจัดโปรเต็มเลย อ่า นะครับ มานะครับ เอฟ ซี ทุกคนอ่าลองดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องผ่อนแรงอ่า เป็นไงครับลงสบายสบาย เหมือนสไตล์ออฟรถที่เขาเรียกว่า มีความ เป็น เขาเรียกว่า จากดุดันมีแบบหล่อสวยในตัวนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ ครอบไฟท้ายมานะฮะ สวยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ จริงๆข้างในนะฮะเบาะหลังเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ก็คือเป็น คือคือผมชอบมากว่าเบาะตัวนี้คือสีส้มคาดดำ คือภายในมันมันเป็นรถ มันมันคลาสสิกอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเป็นรถกระบะ ที่เหมือนสมัยก่อนหรือว่าเป็นรถกระบะที่ แบบ คือบอกไงฮะคือคันนี้มันมันให้ทั้งความหล่อความสวยแล้วก็ภายในห้องโดยสารน่ะมันมันเพิ่มสีสันเข้ามา อ่ามันทำให้บรรยากาศในการขับขี่ มันดูเหมือนเหมือนกับมีสาวสวยมานั่งข้างๆเวลาขับไปนะ มันมันไม่ใช่แค่แบบว่าเออเราขับไปคนเดียวแบบทื่อๆรถกระบะงั้นไม่ใช่คือมันเหมือนสไตล์ รถที่โหยมีสาวสวยมานั่งข้างนะเข้าใจใน feel เลยนะคุณลูกค้านะเออนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่ะมาดูในส่วนของตัว เห็นไหมครับแถมไม่หมดเลยครับ พยาง วี ไอ พี เข้ารูป ถ้าใครมี มีเด็กหรือว่ามีลูกที่กำลังวัยซนหรือว่ามีเด็กที่เนี้ย ทานลงไปเลยครับขนมหรืออะไรหกก็ ซักล้างได้นะครับจัดเต็มครับ มาให้เลย ที่ขาดไม่ได้ นี่ลืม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  สครับเพจ กันรอยประตูเห็นไหมทางขึ้นสีดำ จัดให้สวยเลยครับ จริงๆผมจะเอาเป็นสีดำเงาแต่ว่ามันมันมันไม่เข้ากัน นะขอขอเป็นในส่วนของ ตัวนี้ อ่าทีนี้เรามาดูเบาะหน้านะครับซึ่งสเปคของตัวนี้อ่าขออนุญาตพูดคร่าวๆนิดหนึ่งว่าสเปคของตัวนี้ ก็คือ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แบบ part time นะครับคือ ของมิตซูเป็นเอก เอกลักษณ์หรือเขาเรียกว่าเอกสิทธิ์ของมิตซูก็คือขับเคลื่อนระบบสี่ล้อเป็น สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ เอช แอล ซี แล้วก็ สี่ แอล แอล ซี ตัวนี้ก็คือ สอง เอช ก็คือขับเคลื่อนสองล้อแบบธรรมดาถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time ซึ่งในระดับก็คือเราเลือกขับได้นะครับคือมันจะจับของมันเองอ่าตัวนี้ก็คือเป็นถนนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแฉะๆหน่อยแต่ถ้าถนนที่ลำบากอะไรมากคือ สี่ แอล แอล ซี ตัวนี้บอกให้เลยว่าขับเคลื่อนสี่ล้อในระบบ กระบะ ไม่มียี่ห้อไหนมีครับตอนนี้คือไททันของเรามี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระจกหลัง ตัวนี้คือบอกให้เลยว่า กระจกหลังตัดแสง นะครับ เวลารถคันหลังแต่งซิ่งหรือมีไฟซิ่งอะไรมาหรือว่าแดดจ้าเนี่ยคือตัดแสงในตัวเลยอ่าตัวนี้มันจะทำงานของมันเองนะครับราคาแล้วก็ ตัวนี้ เรดาร์เรดาร์เออ มีระบบเตือนกันชนหน้าตรงให้ด้วยอ่าจับบุคคลได้ด้วยนะครับเคลื่อนไหวอ่านะครับหรือรถอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องบันทึก กล้องบันทึกหน้าหลัง กล้องบันทึกหน้าหลังให้อ่าเป็นไงครับโหสีสันสวย นะตัวนี้จะมาเพิ่มไฟ นี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้กล้องบันทึกมาให้เลยครับจัดให้เต็ม แอร์ เป็นระบบออโต้เออแยก ซ้ายขวาได้นะครับเบาะคนนั่งนะครับกับเบาะผู้โดยสารนะครับคู่หน้าปรับเลือกได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้พิเศษนะครับ เบาะไฟฟ้าอ่าปรับได้แปดทิศทางฝั่งคนขับเป็นไงครับ ลดราคา ล้านสองนะครับเหมือนรถสไตล์ยุโรปที่เป็นราคานะสองสามล้านนะครับแต่ว่ามากด้วยออปชันที่มากับรถ อ่าบอกให้เลยนะครับแล้วก็ ที่พวงมาลัยมีระบบเขาเรียกว่า เป็น paddle shift อ่ามีเกียร์หก speed ให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น paddle shift ของเราอ่า นะครับ อ่า ได้ละมิตซู อ่ามีระบบเตือนกันชนหน้าตรง นะครับ
ก็สรุปแคมเปญที่หน้ารถครับ
อ่าสรุปมาแคมเปญด้านหน้าเลยครับผม
หน้ารถ นี่ตัวนี้โอเค
อ่า ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือคุณลูกค้าที่กำลังมองหาตัวไททันที่แต่งสไตล์แบบนี้ออฟรถนะครับของ Mitsubishi นะครับ อยากให้เซลล์ต้นคนเดิม ตกแต่งแบบไหนนะครับถ้าใครชอบอย่างเงี้ยนะครับฝาก บอกได้นะครับคือตัวนี้ถ้าเป็นโปรโมชั่นสำหรับ ช่วงปลายปีนี้นะครับลูกค้าเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับบอกให้เลยว่าถ้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปดงวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาเลยจัดให้ของแถมของแถม นะครับ เลือกแบบไหนมาได้ ช่วงล่างมาคุยกันได้นะครับช่วงล่างนะครับบอกไหนมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวโปรโมชั่นก็ ฝากเบอร์นะครับ ไว้นะถ้าใครจะสอบถามเข้ามาอะไรยังไงนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม ห้า ห้า เก้า สอง เก้า นะครับก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับสำหรับ เซลล์ต้นคนเดิมนะครับ มิตซูบิชิป้ายแดงมิตซูพระนครสายไหมนะครับ ฝากไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับใครจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับโปรโมชั่นผมจัดให้เต็มได้เลยเดือนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ถ่ายกล้องกล้องมันต้องตั้งตรงเว้ย ถ่ายอะไรอย่างนี้ที่ต้นจะเอียงไงกล้องเราก็ต้องตรงไม่ใช่ว่าเอียงตามไปที่
อะไรโอ